เคลียร์เตรียมพร้อมได้เลย
นี่มันอะไรกันเนี่ย
ท่านเลขาธิการใหญ่เราคือทีมเรนโบว์ที่นี่ไม่ปลอดภัยแล้วเราจะพาท่านไปยังโซนอพยพ
แล้วทีมคุ้มกันผมล่ะ
พวกเขาไม่รอดแล้วครับ จับตาให้ดีเดมอสมาแล้ว มีราติดตั้งให้เสร็จแล้วถอยมา เราจะล่อมันเข้ามา แล้วจับเป็น พร้อม เอาเลย
เหลืออีกสาม
เวนไอ้กำลังเสริม
มีรา
น่าผิดหวังจริง หน่วยเรนโบว์น่ะฆ่ายากกว่านี้เยอะ เมื่อยุคฉัน ซามูเอล ฟิชเชอร์ ฝากสวัสดีแฮร์รี่แทนฉันด้วย
หุบปากไปไอ้หน้าผี
จะรออะไรอีกล่ะ ลั่นไกให้จบๆไปสิวะทหาร
ไม่มีทางหรอก มันจบแล้วเดมอส แล้วแกจะต้องบอกเราทุกๆอย่าง
จะให้พูดอะไร ก็ช่วยเรนโบว์ไม่ได้ ยังไงพวกแกก็เหมือนตายแล้ว
เดี๋ยวก็ได้รู้